กำลังขับรถอยู่บนเส้นทางที่สองข้างทางมีแต่ป่า พวกเขาถูกสกัดกั้นขวางทางด้วยรถที่มีไฟไหม้ท่วมคัน ฝูงชนบ้าคลั่งที่วิ่งออกมาจากป่าเพื่อเข้าโจมตีรถ มอเตอร์ไซค์ที่วิ่งไล่ล่าพร้อมกับยิงปืนใส่คนบนรถ และกลุ่มตำรวจที่เข้ามาหยุดรถของพวกเขาในตอนท้าย ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายในเทคเดียว โดยทีมงานได้ใช้เทคนิคการถ่ายทำด้วยกล้องที่หมุนเก็บภาพรอบด้าน ด้วยมุมมองแบบ สามร้อยหกสิบ องศาจากภายในตัวรถ ซึ่งก็ทำให้คนดูรู้สึกเหมือนได้นั่งอยู่บนรถกับเหล่าตัวละคร และได้ร่วมเผชิญสถานการณ์สุดตึงเครียดจนแทบจะหยุดหายใจนี้ไปด้วยกัน